ภาพสุดซึ้ง แก๊งนางฟ้า เจนี่ คริสหอวัง จับมือดีกันหลังไม่คุยกันนานหลายปี เรียกว่าเป็นข่าวดีที่สร้างความยินดีให้กับแฟนๆ และเหล่าชาวเน็ตทั่วประเทศเลยทีเดียว เมื่อแก๊งนางฟ้าที่เคยสนิทกันอย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับคริสหอวังที่เคยแตกคอไม่คุยกันมานานหลายปีได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้ง โดยมีนานาไรบีนาและสามีเวไทเทเนียมเป็นกาวใจสำคัญในการช่วยเยียวยาความสัมพันธ์ของทั้งสองสาว นานาไรบีนากาวใจสำคัญ ภาพโมเมนต์สุดซึ้งนี้ถูกบันทึกไว้ โดยนานาไรบีนาและเผยแพร่ลงบนโซเชียลนานาเล่าว่าเธอและสามีได้ทำหน้าที่เป็นกาวใจให้เจนี่ คริสหอวังได้มาจับมือกันอีกครั้งและบอกให้ทั้งคู่ดีกันได้แล้ว โดยทั้งเจนี่ คริสต่างก็ยิ้มเข้าหากัน พร้อมกับจับมือกันเรียกว่าไปในทางที่ดี ซึ่งคลิปนี้นานาได้เขียนแคปชั่นไว้พร้อมกับติดแท็กถึงเพื่อนๆในแก๊งว่า ในที่สุดคู่นี้ไม่คุยกันมานานหลายปี จากความไม่เข้าใจกันใดๆถือว่าข้ามค่ะเราไม่พูดถึงแล้วนะเอาเป็นว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีของวันนี้มากๆ ยังไงความเป็นเพื่อนยังกลับมาได้เสมอวิดีโอนี้ เลยมีความหมาย ต้องบันทึกไว้รักพวกมึงทั้งสองคนมากๆนะเจนี่นีเลเวน CRISHORWANG เจนี่เทียนโพสุวรรณคริสหอวังขอบคุณคุณสามีดับเบิลเวผู้ร่วมขบวนการที่พยายาม จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นที่สุด เรื่องดีๆของวันนี้พวกมึงต้องเข้ามาดู VJWONSEN เจนซูเด ANNLAISUTHRUKLAI PAULATAYLOR มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างพากันยินดีกับภาพโมเมนต์นี้โดยต่างแสดงความคิดเห็นในเชิงบวกเช่น ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่ามิตรภาพ เย่ น่ารักมากๆ ว้าวดีใจอขนาดเป็นคนนอกนะ เวลาเห็นไปงานแยกกันไปแยกกันมาแล้ว แอบเศร้าๆ เพราะรู้สึกว่าจริงๆ ยังรักกันอยู่มาก คำว่าเพื่อนเป็นมิตรภาพที่สวยงามเสมอนะคะ ดีใจมากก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 ใจฟูสุดเลย แม่เจ้าวัวยยเลี้ยงโต๊ะจีนเลยดีกว่าแก่ๆกันหมดแล้ว แฮปปี้แทนว้าวว้าว NANARYBENA กาวใจของทุกกลุ่มตังจริง เสียงจริง นานาเป็นเพื่อนที่ดีมากๆกับทุกคนไม่แปลกเลย ที่นานาจะเป็นคนเพื่อนเยอะคือเป็นคนที่หวังดีมีความปรารถนาดีให้เพื่อนเสมอเป็นสุดยอดกัลยาณมิตรใครได้นานาเป็นเพื่อนต้องรักษาเขาไว้ให้ดีนะ เพราะเขาคือคนที่จะอยู่ข้างคุณแม้ในวันที่คุณไม่มีใคร น่ารักมากค่ะคลิปนี้ เรื่องเก่าผ่านไปแล้ว เราจะไม่พูดถึงมันยากเห็นพี่เจี๊ยบกับพี่คริสกลับมาเป็นเพื่อนกันดีกันดียิ้มใจฟูเลย ดีมาก โอ้ยยอยิ้มตาม พี่นานาพี่เวน่ารักมาก เป็นกาวใจให้เพื่อนเพื่อนดูแล้วยิ้มตาม ดีใจมาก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 ค่ะดูหลายรอบเลยค่ะ อยากเห็นคบแก๊งนางฟ้าเหมือนเดิมค่ะ มิตรภาพงดงามสวยงามเสมอ สุดซึ้งซึ้งมาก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 ค่ะ สรุป ภาพโมเมนต์สุดซึ้งของแก๊งนางฟ้าที่กลับมาคืนดีกันอีกครั้งนี้ได้สร้างความสุข และความปลื้มปิติให้กับแฟนๆ และชาวเน็ตทั่วประเทศนับเป็นเรื่องราวดีๆ ที่แสดงให้เห็นว่าความเป็นเพื่อนนั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม และมีค่ามากแม้ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตามความสัมพันธ์ที่ดีนั้น สามารถกลับมาได้เสมอ